ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นเมนูปลาทับทิมนึ่งมะนาวนะครับทำง่ายๆนะครับแต่อร่อยด้วยนะครับ วันนี้มาดูเครื่องปรุงกันเลยนะครับวันนี้เป็นน้ำมะนาวนะครับ น้ำมะนาวสามช้อนโต๊ะนะครับน้ำปลานะครับสามช้อนโต๊ะนะครับง่ายๆนะครับ เครื่องปรุงไม่ยุ่งยากนะครับวันนี้ แล้วก็มีน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชากับน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนชานะครับถ้าใครชอบหวานก็เอาเพิ่มได้นะครับ แล้วก็เป็นพริกแกวแดงนะครับแปดเม็ดนะครับกระเทียมแกะนะครับ และนี้ไว้แต่งตกแต่งจานนะครับหั่นแว่นเลยนะครับสักเจ็ดกีบนะครับมะนาวก็หนึ่งลูกนะครับกระชีฝอยหนึ่งต้นนะครับวันนี้ผมเผื่อไว้นะครับเผื่อจะมี น้ำมะนาวไม่เปรี้ยวเราก็ได้เสริมได้นะครับ ปลาทับทิมเจ็ดร้อยกรัมนะครับหนึ่งตัวนะครับ ครับแล้วก็มาบังกันก่อนนะครับบังให้เป็น ร่องๆไปกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเรานึ่งมาแล้วพอเอาน้ำราดนะครับ น้ำราดที่เราทำนะครับน้ำเครื่องปรุงนะครับก็ได้ซึมเข้าตัวปลานะครับบังทั้งหน้า ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเลยนะครับ วันนี้เชฟก็จะแนะนำวิธีการนึ่งนะครับผมจะใส่ถุงกันนะครับพออีตอนเรานึ่งแล้วเนี่ย มันก็คือจะหยิบขึ้นมาง่ายนะครับแล้วหนังปลาก็จะไม่หลุดติดไอ้ซึ้งเราด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งถ้าเราใส่ถุงเนี่ยเราก็จะนึ่งกันได้หลายตัวนะครับต่อหนึ่งซึ้งนะครับ ตั้งน้ำไม่เดือดนะครับแล้วก็ใส่ไปทั้งถุงอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยครับ เพราะบางทีถ้าบางทีเรานึ่งหลายๆตัวแล้วก็ซ้อนกันได้นะครับหนังปลาก็จะไม่ติดกันนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเราก็นึ่งแล้วปิดฝาไว้เลยครับประมาณสิบ ประมาณสิบห้านาทีได้นะครับ เราเรามาเตรียมเครื่องปรุงกันก่อนนะครับก็คือเรามาหั่นพริกแล้วก็สับก่อนนะครับ เอาพริกที่เรา นั่นนะมาหั่นก่อนนะครับแล้วก็สับสับเป็นพอหยาบๆนะครับหรือบางท่านอยากจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะครับเครื่องปั่นก็ง่ายดีนะครับ เดี๋ยวเชฟวันนี้เราจะมาสับกันให้พอหยาบๆนะครับเอาพริกมาหั่นแล้วก็สับนะครับ สับไปพอหยาบๆไม่ต้องละเอียดมากเท่าไหร่นะครับก็ได้ดูสวยได้นะครับ ตอนไปราดก็สวยนะครับ ใครจะใช้สีเขียวพริกแกว สวนผสมหน่อยก็ได้นะครับก็จะมีความหอมของพริกนะครับนี่เชฟใช้พริกแกวอย่างเดียวนะครับ แกวแดงอย่างเดียว กระเทียมเราก็มาหั่นแล้วก็สับเหมือนกับพริกเลยนะครับแล้วเราก็หั่นก่อนนะครับ หั่นเป็นแว่นๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาสับสับสับมันก็จะละเอียดแล้วก็มาผสมกันนะครับแล้วก็ไปใส่เครื่องปรุงนะครับก็จะสวยงามนะครับ บางคนถ้าไม่ชอบสับไม่ชอบก็ใส่เครื่องปั่นพอหยาบๆก็ได้นะครับ นี่เราก็มารวมกันนะครับ รวมกันได้เลยนะครับ ใส่ถ้วยรวมกันเลย แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีการทำน้ำราดปลานะครับ ก็ไม่ยากนะครับ เนี่ยเครื่องปรุงที่เราเตรียมนะครับ ใส่ถ้วยรวมกันได้เลยนะครับ ใส่ถ้วยรวมกันเลย แล้วก็เอาน้ำตาลมาใส่ แล้วก็คนให้น้ำตาลละลายให้ดีนะครับ ครับ ของเชฟก็ใช้น้ำตาลปี๊บกับน้ำตาลทรายสองอย่างนะครับ เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมนุ่มนวลนะครับผม น้ำตาลทรายก็จะมีรสหวาน น้ำตาลปี๊บก็จะออก คือจะออกรสชาติแบบด้านๆทู่ๆหน่อยนะครับ ถ้าถ้าสองรสมาผสมกันเนี่ย ความหวานมันก็จะออกกลมกล่อมนะครับ ใครชอบหวานลองชิมดูก่อนได้นะครับ ถ้าชอบหวานก็เติมน้ำตาลอีกหน่อยได้นะครับ เป็นปี๊บหรือทรายน้ำตาลทรายก็ได้นะครับพอน้ำตาลละลายดีแล้วนะครับ เราก็เอาพริกกับกระเทียมที่เราสับไปนะครับ ใส่ได้เลยครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนี้เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมราดปลานะครับ ปลาสุกแล้วก็เอาไปราดได้เลยนะครับ นี่ปลาเราสุกแล้วนะครับเนี่ยครับ เราก็จะจับได้เลยนะครับ ยกถุงขึ้นมาได้เลย หรือบางท่านก็กลัวร้อนก็เอาตะหลิวซ้อนก็ได้นะครับ คือมันเป็นสะดวกหน่อยนะครับ ที่ตอนที่เราทำปลาสุกถ้าเกิดเราเอาทัพพีหรืออะไรไปช้อนปลาเนี่ย หนังปลาก็จะหลุดนะครับ แต่ถ้าเราเราใส่ถุงเนี่ยมันจะทำให้เราจับขึ้นง่ายครับ นี่นะครับ แล้วก็นึ่งเสร็จแล้วหนังปลาก็ไม่เสียนะครับ หนังปลาก็จะสวยด้วยนะครับ ใส่ถุงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำราดที่เราเตรียมทำไว้นะครับ ราดไปบนตัวปลาได้เลยนะครับ ราดให้ทั่วๆนะครับ ดูให้สวยงามนะครับมะนาวที่แต่งก็หั่นเป็นแว่นๆก็เรียงได้นะครับ ใครจะหั่นแบบทรงไหนก็ได้ นี่ของเจฟเขาทำเป็นเกลียวไว้นะครับ ทำเป็นมะนาวเป็นเกลียวๆไว้ แต่นี้พอเรียงไปแล้วจานมันมีขอบสูงหน่อยนะครับ มันก็เลยดูไม่เกลียวเลยนะครับ มันก็วางเป็นเหมือนเป็นแผ่นเลย ครับ กระเทียมที่เราหั่นไว้ไหมครับ แล้วก็โรยแต่งหน้าให้ดูสวยงามได้เลยนะครับ เรากินกระเทียมกับปลาก็จะมีแบบเหมือนกินกระเทียมด้วยแล้วก็ซูซ่าแซ่บอีหลีขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้เราก็เอาผักชีฝอยที่เราเตรียมไว้นะครับ หั่นท่อนๆนะครับ หรือใครจะเด็ดเป็นเจ้าช่อโรยก็ได้นะครับ ให้ดูสวยงามนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ งานง่ายๆอยู่ช่วงโควิดเนี่ยครับ เราก็ทำอาหารทานเองที่บ้านก็ได้นะครับ ไม่ยุ่ง งานง่ายๆ เราไปซื้อกับข้าวมาทำทานกันครอบครัว ก็สะดวกสบายนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูวันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมช่องของเชฟโกล์ดนะครับ ขอบคุณครับ ครับ เสร็จกันอีกแล้วนะครับ หนึ่งเมนูนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้เป็นเมนูปลานะครับผม ในช่วงโควิดนี้นะครับ อยู่บ้านก็ฝึกทำอาหารกับเชฟโกล์ดได้นะครับ วันนี้ ก็จะเป็นเมนูง่ายๆที่เราทำทานเองที่บ้านได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมช่องของเชฟโกล์ดเมนูอาหารอร่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของเชฟโกล์ดด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ